ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้เดินทางมาถึงวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเนาะก็เป็นช่วงหยุดยาวของใครหลายๆคนเลยนะก็หยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ ยาวไปเลยนะสี่วันนะก็หยุดกันเต็มที่เลยนะเดือนกรกฎาคมนี่หยุดยาวเยอะจริงๆนะ สองสาม รอบเลยนะก็ ท่านใดเดินทางกลับบ้านเดินทางไปเที่ยวก็ขับรถระมัดระวังกันหน่อยนะช่วงนี้เทศกาลน่าจะลดเยอะเนาะอ่ะมาถึงฟุตบอลของเราในคืนนี้ฟุตบอลของเราในคืนนี้ผมเลือกมาเป็นคู่นี้นะเป็นฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะเป็นถ้วยเขาเรียกอะไรถ้วยเล็กของทางฝั่งฟุตบอลยุโรปนะมีแชมเปี้ยนลีกมียูโรป้าคัพแล้วก็มีถ้วยเล็กเพิ่มขึ้นมาเนาะเริ่มฤดูกาลแรกฤดูกาลที่แล้วนะก็เป็นทางฝั่งโรม่าได้แชมป์ไปฤดูกาลนี้ก็อยู่ในช่วงเริ่มต้นนะวันนี้เลือกคู่นี้มาเป็นคู่ระหว่าง เอฟ บอกเจอกับโมนนะเป็น ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของ เอฟ บอกนะสนามโบลัสอารีนานะเตะกันเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลของคู่นี้กันผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วเราไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เอฟ บอกเจอกับโมนะอันนี้เป็นรอบคัดเลือกรอบที่สองนะแล้วก็รอบหน้าก็จะเป็นรอบเพย์ออฟแล้วก็จะไปเป็นรอบแบ่งกลุ่มเนาะอันนี้เป็นรอบคัดเลือกรอบที่สองก็จะเป็นทีมเล็กๆของทางฝั่งยุโรปนะวันนี้ เอฟ บอก เอฟ บอกนี่คือจากลีกสวีเดนนะตอนนี้อยู่อันดับสิบในลีกสวีเดนเจอกับโมนะโมนี่มาจากนอร์เวย์นะตอนนี้โมนเป็นอันดับหนึ่งในลีกของนอร์เวย์เนาะวันนี้เล่นกันที่บ้านของ เอฟ บอกที่สวีเดนนะอุณหภูมิ สิบแปด องศาก็ถือว่าร้อนสำหรับสวีเดนนะแต่ว่าเย็นๆสำหรับประเทศอื่นนะสวีเดนนี่อยู่ในแถบสแกนดิเนเวียนะอุณหภูมิก็เลขตัวเดียวเป็นหลักนะแต่ตอนนี้อุณหภูมิ สิบแปด องศาก็ถือว่าร้อนของทางสวีเดนเลยนะวันนี้ไม่มีฝนด้วยนะมีเมฆก็อากาศดีพร้อมที่จะ แข่งขันกันมาดู head to head กันก่อน head to head คู่นี้เจอกันมาครั้งเดียวนะเจอกันมาครั้งเดียวก็คือนัดแรกของคู่นี้เนาะเป็นการแข่งขันแบบเหย้าเยือนนัดแรกเล่นกันที่บ้านของโมนะโมชนะไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งเลยนะนัดนี้ก็อาจจะเล่นสบายหน่อยสำหรับโมนะ เจอกับทาง เอฟ บอกมาดูฟอร์มหกแมตช์ล่าสุดของทั้งสองทีมกันหกแมตช์ล่าสุดของเจ้าบ้าน เอฟ บอกนี่ไม่ดีเลยนะชนะหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปถึงสามแล้วที่แพ้สามนัดก็คือแพ้สามนัดรวดเลยนะแพ้สามนัดหลังสุดนี่แพ้ฮัมมาบี้ สามศูนย์ แล้วก็แพ้โม สี่หนึ่ง และนัดล่าสุดนี้แพ้คาม่ามาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะเรียกว่าไม่ดีเลยสำหรับเจ้าบ้าน เอฟ บอกต่างกับโมทีมเยือนเลยโมทีมเยือนหกแมตช์ล่าสุดนี่ไม่แพ้ใครเลยนะชนะสี่แล้วก็เสมอไปสองนะเข้าเบรกชนะมาสี่นัดรวดเลยนะชนะทอมโซ่ชนะ ฮูเกซุนชนะ เอฟ บอกแล้วก็นัดล่าสุดชนะซานเดฟยอสมา สาม ประตูต่อสองนะเรียกว่าฟอร์มค่อนข้างแตกต่างกันเลยนะเจ้าบ้าน เอฟ บอกนี่แพ้มาสามนัดรวดส่วนทางโมนี่ชนะมาสามนัดรวดนะนี่คือฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีม มาดูฟอร์มในการเป็นเจ้าบ้านของทาง เอฟ บอกหน่อย เอฟ บอกเล่นในบ้านก็ถือว่าพอใช้ได้นะชนะสี่เสมอสองไม่แพ้ใครนะแต่ก็อยู่ในอันดับสิบของตารางก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับ เอฟ บอกส่วนทางโมเหมือนกันนะเวลาเล่นเป็นทีมเยือน ไม่แพ้ใครเลยนะหกแมตช์ล่าสุดชนะไปห้าแล้วก็เสมอหนึ่งเท่านั้นเองก็ฟอร์มในการเล่นเป็นทีมเยือนของโมนี่ก็ถือว่าน่ากลัวเลยนะฟอร์มน่ากลัวอยู่แล้วแล้วก็เล่นเป็นทีมเยือนนี่ก็ไม่แย่นะสำหรับโมมาดูประตูได้เสียกันประตูได้เสียของ เอฟ บอกนี่เล่นไปยี่สิบแปดนัดยิงได้หกสิบสี่เสียสามสิบหกส่วนทางโมยี่สิบสี่นัดยิงได้ห้าสิบสามเสียไปยี่สิบห้าค่าเฉลี่ยในการยิงประตูนี่ดีทั้งคู่นะเฉลี่ยนัดละสองลูกขึ้นทั้งคู่นะส่วน เอฟ บอกนี่ สองจุดสองเก้า ประตูต่อนัดส่วนโมนี่ สองจุดสองหนึ่ง ประตูต่อนัดนะ เกมลุกถือว่าใช้ได้เกมรับก็ไม่ขี้เหร่นะเสีย นัดละลูกนิดๆทั้งคู่นะสำหรับสองทีมนี้เดี๋ยวเรื่องตัวผู้เล่นนะตัวผู้เล่นผมหาไม่เจอจริงๆสำหรับสอง ทีมนี้เนาะถึงหาเจอก็เราก็ไม่น่าจะรู้จักนะวันนี้มาตัดสินกันที่ฟอร์มกันที่ราคาดีกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูราคากันราคาวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้าน เอฟ บอกต่ออยู่ปอนะแล้วก็สกอร์สูงต่ำนี่สูงเลยนะไปถึงสามลูกเลยเดี๋ยวจากข้อมูลที่เราดูกันมาไปดูกันว่า Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหนในวันนี้ อย่างที่บอกนะคู่นี้เรื่องตัวผู้เล่นนี่ไม่น่าจะมีผลมากมายนะเพราะว่าเราไม่รู้จักกันอยู่แล้วนะเราก็จะมาตัดสินกันจากฟอร์มล่าสุดแล้วก็ราคาแล้วกันเนาะวันนี้เลือกไปทางทีมเยือนโมนะอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้ฟอร์มล่าสุดของทางเจ้าบ้าน เอฟ บอกนี่สามนัดล่าสุดนี่แพ้มารวดเลยส่วนโมนี่ชนะมารวดเลยสามนัดแล้วก็ฟอร์มในการเป็นทีมเยือนของโมก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะชนะห้าเสมอแค่หนึ่งเท่านั้นเองเรียกว่าโมเล่นในบ้านก็ดีเล่นเยือนก็ดีนะตอนนี้ฟอร์มโดยรวมดีหมดเลยนะเป็นจ่าฝูงของนอร์เวย์ด้วยแล้วก็ผลต่างประตูได้เสียในนัดแรกเนี่ยที่เจอกันมานะโมเล่นในบ้านชนะไปสี่ต่อหนึ่งเรียกว่านัดนี้น่าจะ ไม่มีความกดดันในการเล่นมากมายเท่าไหร่เนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งวันนี้ เอฟ บอกมาต่อปอด้วยผมมองว่าโมเนี่ยอย่างแย่ก็แค่เสมอไม่น่าจะถึงแพ้นะ เอฟ บอกนี่ฟอร์มไม่ดีแล้วก็ สกอร์ตามค่อนข้างเยอะเลยวันนี้บุกมากๆหลังก็อาจจะรั่วได้นะเพราะว่าศูนย์หน้าของทั้งสองทีมนี่ก็ถือว่าค่าเฉลี่ยในการทำประตูค่อนข้างดีเลยนะเฉลี่ยนัดละสองลูกนะวันนี้โมไปเยือน ดูแล้วไม่เป็นรองนะและราคา เอฟ บอกมาต่ออยู่ปอด้วยนะวันนี้ผมเลยเลือกลองโมทีมเยือนนะผลเสมออาจจะสูงนะแล้วก็โมอาจจะพลิกชนะได้ไม่ยากด้วยนะวันนี้เลือกสองมุมดีกว่านะเลือกมุมเสมอกับมุมที่ทีมเยือนโมจะชนะเนาะวันนี้ราคา เอฟ บอกต่ออยู่ปอผมเลือกลองไปทางโมทีมเยือน สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะหรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปนี้ก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า ส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้งสามแพลตฟอร์มของทางโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ